สิ่งเหล่านี้คือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ
อย่างโซนนี้ นะครับ โซนนี้เป็นโซนของ Town Hall เนาะความพิเศษของโซนนี้เราจะเห็นว่า contrast ในภาพเนี่ยมันมีความแบบ เอ่อ soft นิดนึงใช่ไหมฮะอ่ามี low contrast นิดนึงนะตรงที่ว่ามันมีในซีนเนี้ยเอ่อมีการใส่ smoke เข้าไป คือเพิ่มเพิ่มเพิ่มมิติของภาพขึ้นมาเห็นไหมว่าตรงส่วนของดำๆเนี่ยตรงเนี้ยตรงตรง shadow เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันฟุ้งๆนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมีเหมือนเหมือน smoke คลุมอยู่นะ พยายามจัดให้มันมี contrast มากขึ้นจากจากจากโซนแรกๆเนาะ
ที่เหล่าต้นกล้าของเรา ได้พิสูจน์
เออโซนในห้องเรียนโซนอะไรเงี้ยจะ contrast จะไม่มากนะครับแต่พอมาเป็นโซนเนี้ยอยากให้ contrast มันจัดนิดนึงให้มันเข้ากับ mood ของห้องห้องห้อง town hall เขานะเป็นห้องประชุมหอประชุมนะครับอย่างเงี้ยมันเป็นหอประชุมเนาะก็ มันมีความแบบคลาสสิกอะนะครับพอเราจัดให้มันดูมีความคลาสสิกมากขึ้นเนาะอ่าเพื่อการใส่ smoke ลงไปนะการใช้ hard light อ่าเราจะเห็นการใช้ hard light ในในซีนนี้นะครับมีการเติม fill เนาะคลุมทั้งหมดนะทางซ้ายมือเนี่ยข้างหน้าค่อนมาทางด้านหน้าเนาะ